ทำไมผมเห็นคัดตรงนี้วะ มาละมาละได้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 มาละมาละพอเริ่มเห็นผลเห็นผลเห็นผลใช่ไหมมันก็จะเริ่มมีกำลังใจเฮ้ยต้องเล่นแล้วว่ะอะไรเงี้ยนะครับ
นี่เป็นปลาแซลมอนไม่เหมือนแซลมอนที่ผมกินวันนั้นนะครับที่มันสดๆนะอันนี้สุกนะครับผมก็คือสามารถ digest ได้เกือบจะ 100% เลยนะครับผม
โอเคนะผมตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองนะครับบ่ายสองเพิ่งตื่นนะครับผมตื่นประมาณบ่ายโมงเกือบบ่ายโมงนิดๆนะครับแล้วก็ไปเข้านะครับอาบน้ำมานะครับผมนี่ก็เป็นวันที่น่าจะวันที่ 30 แล้วนะครับผมก็คือเกือบ1 เดือนแล้วนะครับผมจะวันที่31แล้วนี่เป็นหุ่นของผมนะครับผมคือออกกำลังกายเนี่ยถ้าเกิดหลายๆท่านดู vlog มานะครับผมตั้งแต่เริ่มจนจบนะครับก็เรียกว่านับครั้งได้เลยนะครับผมไม่ถึง 10 ครั้งเลยนะครับผมรวม cardio กับ weight แล้วด้วยนะเดือนนึงไม่ถึง 10 ครั้งนะครับผมนี่คือผลที่ได้นะครับผมก็ประมาณนี้ถ้าเกิดว่าผมจริงจังกับอะไรผมมองว่าคนที่เขามี กล้ามหน้าท้องอะไรเงี้ยตอนเร็วๆพวกนี้แสดงว่าค่อนข้างจะจริงจังมากๆนะผมออกกำลังกายเป็น routine นะอันนี้คือผมกินเป๊ะอย่างเดียวนอนไม่เป๊ะออกกำลังกายไม่เป๊ะอะไรเงี้ยนะครับผมก็เลยแบบออกมาเมนี้นะเพราะว่ามันมีหลายอย่างที่มันทำไมผมเห็นคัดตรงนี้วะ มาละมาละได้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 มาละมาละพอเริ่มเห็นผลเห็นผลเห็นผลใช่ไหมมันก็จะเริ่มมีกำลังใจเฮ้ยต้องเล่นแล้วว่ะอะไรเงี้ยนะครับก็อย่างที่ผมสัญญากับทุกท่านไปนะครับผมเดือนหน้านะครับรอบหน้าที่ผมซื้ออีกชุดนึงเนี่ยอัดเต็มนะครับผมก็คือว่าจะพยายาม merge ให้ได้นะครับผมในการออกกำลังกายต่างๆเนาะบวกกับการกินกันอะไรด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยผมคงกินข้าวเที่ยงไม่ทันแล้วนะเหมือนเดิมนะครับผมก็คือจะกินตอนแรกอาจจะกินไข่ต้มแต่ว่ากินเวย์ไปแทนก่อนนะง่ายดีเร็วดีนะไม่เสียเวลาด้วยนะเพราะยังไงผมมี access อยู่แล้วนะครับผมเวย์นี้คือแบบผมสั่งเผื่อไว้อยู่แล้วนะกรณีแบบนี้โดยเฉพาะอยู่แล้วนะว่ามันแบบมีปัญหามันช้ามันอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเป็นอาหารแท้ๆมื้อเดียวนะผมมองว่าบางทีเนี่ยบางทีผมใส่น้ำน้อยไปใช่ไหมพอใส่น้ำน้อยไปปุ๊บมันก็จะแบบมันก็จะจับตัวเป็นก้อนๆนะเพราะว่ามันไม่มีพื้นที่มัน dissolve นะครับ เรียบร้อยนะก็ไขมันดีต่อนะโอ้ไขมันดีหมดวันนี้นะครับ โอ้วิตามินก็หมดวันนี้ <laughs> ตายละต้องซื้อวันนี้เลยเนี่ยอะไรวะวิตามินสองสุดท้ายนะ โดนน้ำไปทั้งหมดประมาณลิตร <laughs> หนึ่งนะผมก็เดี๋ยวไป ทำนู่นทำนี่นะครับผมแล้วก็ไปกินเวย์เพิ่มนิดหนึ่งนะครับแล้วก็กินขนมปังด้วยนะครับเพื่อจะมีคาร์โบไฮเดรตเข้าไปร่างกายผมเนาะผมไม่ต้องทำงานนิดหนึ่งนะครับผมแล้วเจอกันนะครับโอเคแล้วเราก็มากินอาหารเช้ากันนะครับอันนี้เป็นโฮลวีตครับผมมองว่าอันนี้น่าจะหนักกว่าปกตินิดนึงนะถ้าเกิดว่ามันหนักอย่างนี้เนี่ยผมไปชั่งแป๊บนึงผมไปวัดมาแล้วนะมันก็หนักประมาณ100กรัมนะครับซึ่งทั้งหมดโฮลวีต100กรัมนะครับผมโฮลวีต100กรัมเนี่ยมี fat 4.3 4.2 นะครับผมแล้วก็มีคาร์โบไฮเดรต43 กรัมนะครับน้ำตาล6กรัมโปรตีน13 กรัมนะครับน่าจะประมาณนั้นนะครับผมมองว่า43 กรัมเนี่ยยัง acceptable อยู่นะครับผมก็เรามากินกันเลยนะครับ เห็นแม่ผมบอกว่ามันเป็นขนมปังข้าวกล้องมันหวานเลยนะมันหวานเลยอะ โอเคนะผมหลังจากเรากินขนมปังเสร็จนะเราก็จะมากินเวย์กันเลยนะครับเพราะว่าเอามาแทนโปรตีนที่หายไปนะครับผม
เรียบร้อยนะปึ๊บ ตอนแรกที่ผมกินเนี่ยผมรู้สึกมันไม่มีความหวานเลยนะแต่พอผมเลิกกินหวานปุ๊บกลับมากินหวานเลยทันที แต่มันก็ไม่ได้หวานเท่าตอนโดจิโปนะแต่ว่ามันถือว่าหวานครับ
โอเคนะครับผมวันนี้ก็มีการถ่ายงานเล็กน้อยนะครับก็เรามากินอาหารเสริมก่อนนะครับก่อนที่ผมจะกินข้าวนะวันนี้มีเมนูพิเศษด้วยนะครับผมก็คือเป็นแซลมอนราดผัดกะเพรานะครับก็งงๆเหมือนกันนะแม่ผมมันทำให้ผมกินครับกินเป็นตัวบล็อกนะครับผมไม่รู้อะผมบล็อกเลยนะเพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยควรจะบล็อกหน่อยนะครับผมผมลืมถอดเสื้อก่อนเพิ่งถ่ายงานเสร็จมันรีบไงแต่ละท่านก็ทักผมนะว่าช่วงล่างไม่ใส่อะช่วงล่างใส่บ็อกเซอร์วันไหนไม่ได้ทำงานวันไหนไม่ได้แบบออกไปข้างนอกอะไรพวกนี้ก็ไม่ใส่ประมาณนี้เลยนะครับวันนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าปวดๆตรงนี้เล็กน้อยนะทั้งที่ผมไม่ได้เล่นกำลังออกกำลังกายอะไรเลยนะครับผมปวดๆเล็กน้อยอาจจะไม่เพราะเมื่อวานพูดเยอะตะโกนเยอะมั้ง <laughs> อารมณ์เสียเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมมันก็เกิดอาการหัวร้อนได้นะช่วงตรงเนี้ย มันมีการเกร็งนะครับผมมันมีการโดนอะไรพวกเนี้ยมันก็เลยแบบเจ็บๆนะครับผมคนที่เล่นท้องน่าจะโหดกว่านี้น่าจะดุกว่านี้นะบล็อกแป้งบล็อกไขมันครับ เรียบร้อยนะก็เนียนคลิปนะครับเดี๋ยวก็ไปเจอกันข้างนอกนะครับผมว่ากินอะไรบ้างนะผมถ่ายให้ดูเป็นรีวิวดีกว่าน่ากินน่ากินเลยงานนี้นะเดี๋ยวเจอกันนะครับ
โอเคนะผมวันนี้เป็นอาหารสุดพิเศษนิดนึงนะครับผมวันนี้เป็นปลาแซลมอนไม่เหมือนแซลมอนที่ผมกินวันนั้นนะครับที่มันเป็นสดๆนะอันนี้สุกนะครับผมก็คือสามารถ digest ได้เกือบจะ 100% เลยนะครับผมโอเคนะครับอันนี้ผมจะครับแม่ผมเนี่ยทำกะเพรามานะครับผมก็จะราดลงไปด้วยนะผมงงเหมือนกันนะเอากะเพราไปราดแซลมอนนะครับผมปกติกินแต่แซลมอนแบบนี้นะครับพร้อมราดหรือยังครับคุณนายครับครับปึ๊บ
เอาชิ้นเล็กก่อนนะคะ
ราดแซลมอนไปอย่างนี้เลยนะครับคือแซลมอน2ชิ้นเนี่ยกิโล200 เอ้ย300 กรัมนะแซลมอนผมกินได้ไม่ห่วงแล้วมันมีไขมันดีนะครับก็ไขมันดีผมเพิ่งหมดไปวันนี้ครับ
โอเคลองดูชิ้นหนึ่งก่อนนะคะ
ชิ้นหนึ่งก่อนซูมให้ดูนะผมโอ้โห
นี่จะราดหมดไหม
ดู ไม่ครับลองชิ้นหนึ่งก่อนเอาโหดู
อร่อยนะ
เดี๋ยวได้รู้กันนะครับ แล้วก็จะมีตัวไข่อันนี้แยกด้วยนะผมไข่พะโล้นะผมจะกินแค่แบบว่าฟองเดียวนะก็อันนี้นะมันจะเป็นแซลมอนใส่ตัวกะเพรานะครับราดกะเพรานะครับอย่างนี้เนาะ เอ้ยโอ้กะเพราหล่นหน้ากะเพราอย่างเงี้ย แซ่บจนไม่ได้เรื่องรสชาติแซลมอนอ่ะคือรสชาติแซลมอนมันบางอยู่แล้วพอเจอกะเพราปุ้งเข้าไปเดียวกลายเป็นอร่อยเลย นุ่มแต่ว่าไม่ได้รสแซลมอนเลยนะ <laughs> อร่อยดีครับแล้วมันแซ่บแซ่บอ๋อกินหน่อยครับ
โอเคครับผมตอนนี้เป็นเวลาเกือบเที่ยงคืนแล้วนะครับผม 5 ทุ่ม 47 นาทีนะครับก็เรามากินอาหารเสริมกันเลยนะครับเราจะปั่นงานอะไรกันเรียบร้อยแล้วคืนนี้จริงๆผมต้องปั่นงานเพิ่มด้วยนะครับอาจจะได้นอนประมาณสักตี 3ตี 6 โมงเช้านะครับผมน่าจะนอน6 โมงเช้านะครับเป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆนะผมเพราะว่างานไม่ทันนะครับผมเพราะเมื่อวานผมเสียไป8 ชั่วโมงแบบดื้อๆนะนั่นคือความไทยของงานของผมนะคือถ้าเกิดว่ามันได้เรื่องอะไรบ้างเนี่ยมันก็ดีนะผมถ้าเกิดว่าไม่ได้อะไรเลยก็โอ้โหโยนกันดื้อๆแบบนี้ ปึ๊บ พรุ่งนี้ถ้าไหวเนี่ยน่าจะต้อง cardio บ้างนะเพราะว่าผมคุยกับโค้ชวันนี้นะครับผมก็คือประชุมนู่นนี่นั่นมีการเข้าแคมเปญใหม่อะไรเงี้ยนะครับก็คือว่าเป็นการลดน้ำหนักนะครับผมเป็นคู่นะเขาก็จะหาคู่มาให้นะครับผมโค้ชผมก็แนะนำคู่คนนี้ก็เป็นแบบคุณลุงคนนึงนะผมอายุ60มีซิกแพคอะอายุ <laughs> คือแบบเขาก็กินมาสักพักนึงแล้วเหมือนกันนะครับผมแล้วเขาก็อยากจะร่วมโปรแกรมนี้เหมือนกันนะครับเพราะเขาไม่เคยร่วมเลยนะครับก็ได้คู่เขานะเดี๋ยวว่างๆเนี่ยผมจะสัมภาษณ์เขาให้ดูแล้วกันนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับผมทำไมเขาถึงเกิดอะไรอย่างนี้ลุงคนนี้เขามี backstory ค่อนข้างน่าสนใจมากนะครับก็คือว่าเขาเนี่ยเป็นมะเร็งระยะที่3นะครับผมนะครับแล้วเขาก็กินอาหารเสริมตัวนี้มาทำให้เขารอดชีวิตได้เลยเดี๋ยวก็ค่อยคุยกันทีหลังแล้วกันนะครับผมอันนี้ก็เดี๋ยวให้ลุงเขาเล่าเองดีกว่านะจะได้รู้นะครับผม โอเคนะครับแล้วก็กินตัวยาถ่ายนะครับวันนี้ที่ผมไม่กินตัวไลซ์โอไลซ่าเพราะว่าผมเหลือแค่3เม็ดไว้กินพรุ่งนี้ดีกว่า <laughs> พรุ่งนี้น่าจะคุ้มกว่านะครับก็กินตัวล้างท้องไปก่อนนะ โอเคนะครับก็เละเทะ <laughs> กินเละเทะก็เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำนะครับแล้วก็ออกมาถ่ายงานต่อตัดต่อต่อครับผมเดี๋ยวเจอกันนะเดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนนอนแล้วกันนะครับผมน่าจะนอนเช้าๆนะครับเจอกันนะครับโอเคนะผมตอนนี้เป็นเวลา 4:35 นะครับผมก็เคลียร์งานทุกสิ่งทุกอย่างเสร็จหมดแล้วนะก็เรามานอนกันเลยนะครับตัวสุดท้ายนะครับผมคืออันนี้ซองสุดท้ายแล้วนะครับพรุ่งนี้ก็จะไม่มีกินแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวไปนอนกันเลยนะครับผมวันนี้เนี่ยขอโทษด้วยที่มันไอ้นี่เยอะไม่ได้นะเพราะว่างานเยอะมากวันนี้ทำงานตั้งแต่แบบโอ้โหมันเยอะกว่าปกตินะครับผมบอกงี้ดีกว่านะครับก็คุณนายนะครับผมทุกคนที่ดูเลยนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันเสมอมาเลยนะครับอ่ะลืมโชว์หุ่นนะครับ เหมือนเดิมนะครับหุ่นอ่ะนี่นะครับอันนี้รู้สึกจะเป็นเดือนหนึ่งแล้วนะครับผมนี่คือเดือนหนึ่งแล้วนะครับนี่คือเดือนหนึ่งหลังจากกินทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมที่เกิดขึ้นต้องมาตรงแสงนิดนึงให้มันแบบมี อันนี้ คือผมรู้สึกว่าอยู่ๆมันก็มีคัดตรงนี้ขึ้นมา อยู่ก็มีคัดตรงนี้ขึ้นมา <laughs> ประมาณนั้นนะครับผมอันนี้คือเดือนหนึ่งแล้วนะครับต้องท่านี้ด้วยท่านี้ เดือนหนึ่ง เก่งๆนิดนึงนะท่านี้ ปึ๊บแต่ก็พุงตรงนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะหวังว่าเดือนหน้านะผมก็สัญญาตัวเองแล้วนะผมจะใส่เต็มที่เลยแล้วเดือนหน้าก็จะตั้งใจลดน้ำหนักมากขึ้นนะครับผมก็เดี๋ยวเจอกันนะครับ